Hello Hello เช็คเช็ค สวัสดีครับ ไม่ได้คุยกัน นานมาก <laughs> นานมากๆที่ผมไม่ได้ทำ vlog จริงๆจังๆลงช่องนะฮะไม่รู้ว่ากี่ปีแล้วเหมือนกันแต่ว่าสวัสดีปีใหม่ครับผมรู้ว่า <laughs> มันอาจจะช้าไปนิดนึงก็ไม่นิดอะนี่มันวันที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เอาล่ะผมหายไปไหนมา <laughs> ก็ไม่ได้หายไปไหนหรอกครับก็เหมือนกับทุกๆคนนั่นแหละก็ไปพักผ่อนปีใหม่เพราะว่าผมทำงานค่อนข้างหนักพอสมควรเลยฮะตั้งแต่ช่วงพฤศจิกานะครับจนไปถึงท้ายธันวาเลยผมทำงานจนถึงวันคริสต์มาสเพื่อที่ว่าผมจะได้อัพคลิปสี่ร้อยวันอันนั้นลงทันอันนั้นเป็นเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่ใหญ่ที่สุดของช่องผมเลยมั้งตั้งแต่ทำมาแต่สนุกนะผมสนุกแต่ว่าก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าหลังทำเสร็จโอ้โห energy หมดเลยฮะผมก็เลยไปพักปีใหม่แล้วก็กลับมาละเอาล่ะผมไม่มี agenda อะไรมากมายผมมีแค่เนี่ยผมนั่งเขียนว่าผมจะคุยอะไรกับคุณผู้ชม <laughs> ผมคิดว่าปีที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นกับช่องผมเยอะมากเลยนะเพราะงั้นเรามา recap ดูหน่อยไหมคลิปแรกของปีเนี่ยเป็นคลิป Fortnite นะ <laughs> แปลกนะว่าใยแมงมุมหมดคงต้องใช้ลูกตะกั่วซะแล้วสิเป็นคลิป Fortnite ที่ผมตัด montage นะตอนนั้นแบบว่าเอ้ยมีอารมณ์อยากกลับมาเล่น Fortnite อะไรอย่างนี้ทุกๆปีใหม่ผมจะมีอารมณ์แปลกๆที่แบบโดดไปเล่นเกมอื่นตอนนี้ผมก็โดดกลับมาเล่น Overwatch เฉยเลย
Now I'm in the game, I was on the bench. On the bench. First I was renting, now I'm collecting rent. Run it up. First it was the Beamer, now I want the Benz. Spending all the bag like here I go again. Go again. Outside since church.
แล้วหลังจากนั้นผมก็ทำ mod review รัวๆถูกไหมล่ะจนกระทั่งเราเริ่มมาทำเนี่ยร้อยวันโลกสยองขวัญซึ่งอันนี้อธิบายเอ่อ work process ผมนิดนึงเวลาที่ผมทำ mod review เยอะๆเนี่ยมันมักจะเป็นเหตุผลมาจากว่าผมวิ่งหา mod ต่างๆเพื่อเอามาทำเอาชีวิตรอดหรือว่าบางทีก็เนี่ยอยากทำ mod review เฉยๆแล้วเฮ้ยเจอ mod นี้มันมันน่าสนใจเงี้ยผมก็สร้าง mod pack ที่มันวนอยู่รอบๆ mod นั้นเป็นแกนอะไรอย่างงี้ยกตัวอย่างเช่นเอ่อเอาชีวิตรอดร้อยวันโลก เอส ซี พี อย่างเงี้ยมันก็จะมี เอส ซี พี เป็นแกนถูกไหมล่ะแล้วก็มี mod อื่นๆล้อมรอบซึ่งอันนั้นก็ต้องขอบคุณทาง Forge Lab ด้วยนะครับที่เขาทำ mod พง mod pack อะไรไว้แล้วหลังจากนั้นผมก็มารีวิว mod เจ็ดบาปใช่ไหมล่ะซึ่งมันก็เป็นอีกหนึ่งใน mod ที่ได้ไปโผล่ใน Ultimate Survival แล้วก็ทำคลิปมาอีกนิดหน่อยนะจนถึงร้อยวันโลกไดโนเสาร์เป็นอีกหนึ่งในความ fail ที่เกิดขึ้นของปี สองพันยี่สิบสอง สำหรับผมนะเพราะว่าผมเนี่ยวางแผนให้มันเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่ค่อนข้างใหญ่ของช่องเลยแหละก็คือเป็นร้อยวันอีกตอนหนึ่งอ่ะซึ่งร้อยวันมันก็ใช้เวลาในการทำมากทุกอันนั่นแหละครับแต่ไอตัวร้อยวันโลกไดโนเสาร์เนี่ยใหญ่เป็นพิเศษนะฮะใหญ่เพราะว่ามันมันยับ <laughs> กลายเป็นว่า mod มันขัดกันเองแล้วก็ crash มันทำลาย map Minecraft ที่ผมเตรียมเอาไว้ทำให้ไม่สามารถอัดต่อได้ ถ้าอยากอัดต่อก็ต้องเริ่มใหม่หมด จริงๆผมจะเริ่มใหม่กับ mod pack เดิมก็ได้นะ แต่มันก็จะไม่มีอะไรการันตีว่ามันจะไม่ crash อีก เพราะฉะนั้นผมก็เลยรอให้ mod มันเสถียรซึ่ง spoiler alert มันเหมือนจะมี mod ไดโนเสาร์บาง mod ที่ออกมาใหม่ คิดว่าอาจจะพอเอาไปทำร้อยวันโลกไดโนเสาร์หรือว่าซีรีส์ไดโนเสาร์ได้ spoil ไปนิดนึงแล้วผมก็มีแบ่งเวลาไปเล่น Blockman ด้วยนะครับ ซึ่งอีกหนึ่ง part ใหญ่ๆ ที่เกิดขึ้นกับผมใน สองพันยี่สิบสอง คือ Alex Mob ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมตามผมมานานมันก็เป็น part ใหญ่ของ สองพันยี่สิบเอ็ด เหมือนกัน มันเป็น mod ที่สุดยอดมากเลยนะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่ง mod ที่ทำให้หลายๆ คนรู้จักช่องผมด้วย น่าจะเป็น mod สัตว์ที่ดีที่สุดของ Minecraft ณตอนนี้แล้วแหละ แล้วตัวผมเองชอบสัตว์มากไม่ใช่แค่กับ Minecraft แต่ว่าแบบสวนสัตว์อย่างเงี้ยผมก็เพิ่งไป Night Safari มา รู้สึกว่ามันน่าตื่นเต้นดีการได้เข้าใกล้สิ่งมีชีวิตต่างๆเนี่ยแล้ว mod นี้มันเปิดโอกาสให้เราทำแบบนั้นในโลกของเกม Sandbox แล้วถ้าเกิดว่าเจ้าของ mod Alex Mob เขาจะใจดีนะครับช่วยไปอัปเดต mod Ice and Fire ด้วย ผมจะได้ทำสามร้อยวันยุคกลางต่อ <laughs> ไม่อัปเดตสักทีอ่ะแล้วก็มาถึงร้อยวันโลกทะเลร้อยวันโลกทะเลก็เป็นอีกอันนึงครับที่ผมคิดว่าเอ้ยกะจะเล่นขำๆไม่ได้จริงจังมาก แต่กลายเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่ค่อนข้าง iconic สำหรับช่องผมเลย ผมก็แบ่งเป็น สอง part ซึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่สังเกต ผมจะบอกเลยว่า part สองอ่ะผมติดเหลืองเว้ยแต่ว่าคนที่ไม่ค่อย get เรื่อง YouTube นะฮะติดเหลืองก็คือมันสร้างรายได้ไม่ได้หรือว่าสร้างรายได้ได้น้อยลง เจ็บใจไหมก็นิดหน่อยฮะ <laughs> มีนิดหน่อยเหมือนกันอุตส่าห์ทำคลิปมา แต่ไม่เป็นไรฮะแล้ว mod สุดท้ายที่ผมรีวิวนะก่อนที่จะทำ Ultimate Survival part แรกเนี่ยก็คือ Bosses of Mass Destruction หลายๆ คนบอกว่าเออพี่เอามาทำ Ultimate Survival หน่อย จริงๆ ผมเคยเล่นไปแล้วนะ แค่ไม่ใช่เวอร์ชันอัปเดตของมัน ผมเล่นไปใน Curse Craft ซึ่งเป็น Ultimate Survival ภาค เจ็ด ที่ผมเล่นไปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่พอมาคิดคิดดูแล้วเหมือนปีหนึ่งอ่ะผมจะเล่น Ultimate Survival หนึ่ง ภาคเว้ยก็ที่ผมสังเกตตัวเองนะ เพราะว่ามันใช้เวลาทำ mod pack ค่อนข้างนานฮะ แต่เดี๋ยวนี้ผมจะพูดถึงเพิ่มเติมทีหลังอ่ะแล้วก็นับเป็นการมาถึงนะครับของ Ultimate Survival ภาค แปด Botanic Craft part ที่ หนึ่ง ก็คือ Ultimate Survival เบิ่มๆเลย เพราะว่าเวลาที่ผมทำซีรีส์อะไรเนี่ย ผมก็พยายามที่จะทำให้มันต่อเนื่องนะ พยายามที่จะเล่นให้มันจบ คือถ้ามันไม่ได้เกิดปัญหาอะไรไปก่อนเนี่ย ผมก็จะพยายามเล่นให้คุณผู้ชมได้ดูกันจนครบ แล้วยิ่งเป็น Ultimate Survival ด้วยนะฮะ เข้าใจว่ามีหลายๆ คนติดตามก็ขอบคุณมากจริงๆ ตรงนั้น แล้วนั่นมันก็ทำให้ช่วงตั้งแต่ท้ายๆมิถุนาเป็นต้นไปเนี่ยจนถึงสิ้นปีเลยฮะ ช่องผมเต็มไปด้วย Ultimate Survival แล้วก็มี mod รีวิวแทรกบ้างเล็กน้อยนะครับเพื่อให้คุณผู้ชมไม่เบื่อ จนกระทั่งมาท้ายปีผมก็ได้ไปจับ Mini World ที่เป็นมินิซีรีส์บ้างเล็กน้อย แล้วก็เล่น Ultimate Survival จนจบภาค แปด ซึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ดู part สุดท้ายนะฮะผมมัดรวมเอาไว้ใน สี่ร้อย วันแล้ว แล้วณตอนนี้ที่ผมอัดวิดีโอนี้อยู่เนี่ยมันถึง หนึ่ง ล้านวิวแล้วนะ ขอบคุณมากจริงๆนะครับผมไม่รู้จะพูดขอบคุณยังไงวะไม่ได้แค่ขอบคุณที่มันถึงล้านวิวนะแต่ว่าขอบคุณ ทุกๆคลิปเลย แล้วก็ขอบคุณที่สนับสนุนกัน ขอบคุณที่ส่ง Super Chat ขอบคุณที่คอมเมนต์ ขอบคุณที่กดไลค์ ขอบคุณที่ตัดสินใจว่าเอออยากจะดูคลิปของผม แล้วตัดสินใจว่ามันสนุก เม้นบอกผมว่ามันสนุก หรือแม้แต่คนที่คิดว่ามันไม่สนุก ผมก็ขอบคุณมากๆ ที่เข้ามาดูที่สละเวลาเข้ามาดูมาบอกผมว่ามันไม่ดียังไง ผมก็จะได้อัปเกรดใน part ต่อๆไป หรือว่าในคลิปอื่นต่อๆไป แล้วผมคงไม่พูดเรื่องช้างตัวใหญ่ในห้องไม่ได้ใช่ไหมฮะ อย่างที่คุณผู้ชมน่าจะเห็นอยู่ข้างหลังนั่น ผมได้โล่ล้าน sub มาแล้ว แล้วผมบอกว่าผมจะทำคลิปฉลองล้าน sub แต่ผมก็ไม่ได้ทำฮะผมมีเหตุผลอยู่เหมือนกันนะ ตอนที่ผมได้โล่ล้าน sub มา ผมทำ Ultimate Survival อยู่ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย Ultimate Survival มันชน วันมันชนกันกับคลิปอื่นๆ มอดรีวิวหรืออะไรก็ตามที่ผมอยากจะลง แล้วมันทำให้ผมเวลาชนนิดนึงไม่นิดอะ ผมก็เลยต้องเลือกระหว่างที่ว่าผมจะนั่งอัด vlog ระหว่างเราพูดเราเอามาดีไหมอ่ะนี่ผมไม่มีวันได้มาเลยนะ ถ้าคุณผู้ชมไม่สนับสนุนกันดูดิดูดิ GW พันวางไว้ตรงนี้นานไม่ได้เพราะมันสะท้อนแล้วมันสะท้อนแสงออกจากหน้าผม <laughs> อย่างที่ผมพูดไปเนาะเมื่อกี้ว่าผมต้องเลือกระหว่างเอาเวลามาทำ vlog ว่าเฮ้ยได้โล่ล้าน sub มาแล้วมาโม้ให้คุณผู้ชมฟังเนี่ยกับเอาเวลาไปทำคลิปต่อ ผมเลือกที่จะทำคลิปต่อ แล้วก็ลืมว่าผมต้องฉลองล้าน sub แต่มันอย่างนี้นะ มันไม่ใช่เพราะว่าผมไม่เห็นความสำคัญของโล่ที่ได้มาหรืออะไรนะ ความสำคัญของผม ผมเอาไว้ที่คนดู ผมเอาไว้ที่ช่องของผม ผมเอาไว้ที่คลิปของผมล้าน sub มันก็แค่ตัวเลขใช่ไหมล่ะ คนดูที่อยู่กับเรามากกว่า บางคนมากด sub แล้วก็เอออาจจะหายไปแล้ว อาจจะกลายเป็น acc ที่ไม่มีคนใช้อะไรเงี้ย เพราะงั้นมันก็เท่ดีนะ มันเท่แล้วผมก็ภูมิใจมันนะ แต่เทียบกับคุณผู้ชมที่เมนว่าเฮ้ยคลิปสนุกมากเลย อันนั้นมันมีความหมายกับผมกว่ามากเลย ผมก็เลยรู้สึกว่าเสียเวลานั่งตัดคลิป vlog แต่กลายเป็นว่าคุณผู้ชมแบบไม่ได้ดูคลิปที่คุณผู้ชม sub มาเพื่อดูเงี้ย Ultimate Survival หรืออะไรก็ตาม หรือเกมอื่นๆเงี้ย ผมก็เลยเออผมมีเวลาจำกัดไง ผมก็ต้องเลือก ไม่รู้ผมจะลากให้มันยาวทำไม
Hello there.
สีทองวะ
ทองก็เฮียแล้ว เออ อันใหญ่มากเลย
เอาล่ะ มาที่ agenda อันต่อไปกันฮะ ปีนี้ ปีนี้ผมจะทำอะไร เรื่องที่มันใหญ่ที่สุดก่อนเลยที่คุณผู้ชมอยากจะได้ยิน Ultimate Survival ภาค เก้า ผมไม่พูดไม่ได้จริงไหมล่ะ เพราะว่าหลายๆคนก็ติดตามผมเพราะ Ultimate Survival ไม่ว่าจะภาคนี้ภาคก่อนๆ หรือย้อนไปตั้งแต่ Fantastic Beasts อะไรเงี้ย ผมต้องพูดตรงนี้ก่อน ผมทำคิดว่าจะทำแน่ๆแหละ แต่ว่าแทบจะไม่เคยมี Ultimate Survival ไหนที่ห่างกันแป๊บเดียว เพราะว่า Ultimate Survival เนี่ยผมต้องรวบรวม mod ทำ mod pack ต้องได้รับคำยินยอมจาก Curse Force ว่าผมนำ mod นี้มาใช้ได้ใน mod pack ของผม ผมสามารถที่จะ publish mod pack นี้ให้คุณผู้ชมโหลดแล้วก็เอาไปเล่นกันได้ แค่การประกอบ mod เนี่ยมันก็ยากมากแล้วฮะ เพราะว่าหลายๆ mod บางทีที่คุณผู้ชมเห็นผมรีวิวเงี้ยมันอาจจะอยู่ในภ part เดียวกันนะ ผมรีวิว ห้า mod แนะนำเงี้ย ห้า mod นั้นอะบาง mod ไม่เข้ากันนะ มันยากมากฮะ Ultimate Survival ภาคหนึ่งภาคหนึ่งแต่มันอยู่กับผมมานานมาก แล้วผมก็ยังไม่คิดที่จะปล่อยมันไปเร็วๆนี้ ผมเองมีแผนอยู่ในหัวบ้างเล็กน้อยครับว่าภาคต่อไปจะทำอะไรแต่
ไม่ spoil ไม่ spoil
เอาสั้นๆก็คือคิดว่าทำฮะ แต่ว่าเอ่ออาจจะไม่ใช่ในเร็วๆนี้นะครับ แต่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าระหว่างนี้เราก็จะมีโปรเจกต์อื่นๆ แน่นอน mod รีวิวผมก็จะรีวิวต่อไป เพราะว่าส่วนตัวผมชอบด้วย อย่างที่บอกไปเนาะผมชอบ Alex Mob ก็คงอัปเดตไปเรื่อยๆ ซึ่งผมเห็นมันอัปเดตแล้วนะ แต่มันเติมสิ่งมีชีวิตเพิ่มขึ้นมาแค่ สอง ตัวเหมือนจะเป็นตะโขงกับอะไรสักอย่าง ก็เลยเดี๋ยวผมรออีกแป๊บหนึ่งให้มันอัปเดตอีกชุด แล้วเดี๋ยวผมจะได้รีวิวทีเดียว ตอนนี้ mod มันแบบโหไปไกลมากอะคุณภาพ mod คือโคตรเวอร์เลยใน Minecraft ตอนเนี้ยอันไหนที่ผมสนใจจริงๆเดี๋ยวจะรีวิวหลังจากคลิปนี้อัพไปแล้วเนี่ยมันจะมี mod รีวิวตามมานะฮะหนึ่ง part รอกันได้เลยอ่ะอีกอันนึงที่ใหญ่มากๆ <laughs> ร้อยวันใช่ไหมร้อยวันอันนู้นร้อยวันอันนี้ร้อยวันอันนั้นร้อยวันไดโนเสาร์กลับมาทำได้ไหมสามร้อยวันโลกยุคกลางเอาทีละอันนะร้อยวันไดโนเสาร์อย่างที่ผมพูดไปแล้วตอนนี้ผมกำลังเล็งบาง mod อยู่แต่ว่าต้องประกอบ mod pack ใหม่เพื่อไม่ให้มันมันยับหน้าผมอีกสามร้อยวันยุคกลางเป็นเพราะว่าผมเล่นสามร้อยวันยุคกลางเกือบจะหมดทุกอย่างที่คอนเทนต์มันมีให้แล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมก็เลยกำลังรอให้ mod มันอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดของมัน แต่ทีนี้มันก็มีปัญหาตรงที่ว่าถ้า mod Ice and Fire มันอัปเดตเนี่ย มันอาจจะอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดของ Minecraft ซึ่งร้อยวันยุคกลางที่ผมเล่นอ่ะมันอยู่ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดห้า ก็คือเก่ากว่าปัจจุบันหลายเวอร์ชันอยู่ เพราะฉะนั้นต่อให้มันอัปเดตผมก็อาจจะไม่ได้กลับไปเล่น save เดิม ก็อาจจะต้องเริ่ม save ใหม่ อาจจะเป็นร้อยวันยุคกลางภาคใหม่เลยก็ได้เริ่มเล่นใหม่หมดด้วยวิธีการที่ต่างออกไปอะไรเงี้ย เพราะว่า mod มันก็จะต้องเปลี่ยนไปตามเวอร์ชั่นของ Minecraft ให้มันเข้ากันได้ แต่อย่างที่พูดไปเขาเจ้าของเดียวกับ Alex Mob ถ้าเขายังขยันอัปเดต Alex Mob อยู่อย่างนี้ ผมคิดว่าเราไม่น่าจะได้เห็น Ice and Fire เวอร์ชันอัปเดตเร็วๆนี้หรอกครับ แต่ไม่เป็นไรหรอกผมนับถือคนทำ mod มาก พวกเขาเก่งจริงๆ และทีนี้ร้อยวันอื่นๆ ผมมี plan อยู่สำหรับ Minecraft และที่ผมต้องพูดว่าสำหรับ Minecraft เพราะว่าผมอยากจะทำร้อยวันเกมอื่นๆ ด้วย มันมีเกมที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมอยากหยิบมาทำร้อยวันมาก Stardew อย่างเงี้ย Terraria อย่างเงี้ยผมอยากลองทำมากๆ ปีนี้เนี่ยผมอยากจะเล่นเกมให้มันหลากหลายกว่านี้ ถ้าวันหนึ่งที่ผมเอ้ยไม่ได้อยากเล่น Minecraft แล้วผมจะ move ไปเกมไหน ผมเองเป็นคนชอบเล่นเกมเนื้อเรื่องมากครับ เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าเออผมอาจจะลองดูเกมเนื้อเรื่อง Survival เนื้อเรื่อง หรือว่าลองดูเกม Sandbox ที่มันคล้ายกัน แต่ก็คงคิดว่าผมก็คงหาเกมเล่นไปเรื่อยๆที่ผมรู้สึกว่าผมชอบอะฮะ ผมเป็นคนชอบเล่นเกม และผมก็ดีใจที่คุณผู้ชมชอบดูผมเล่นเกมด้วย ขอบคุณมากจริงๆครับ เพราะฉะนั้นแล้วในคอมเมนต์นะ เม้นบอกผมได้เลย อยากให้ผมเล่นเกมไหน โอเค ผมอาจจะไม่ได้เล่นทุกเกมที่คุณผู้ชมคอมเมนต์มามันเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าเออผมก็จะขอบคุณมากๆ ถ้าเกิดว่าจะแนะนำกันว่าเฮ้ยมีเกมไหนอยากให้ผมเล่นไหม บางเกมเออมีคนอยากดูมากจริงๆ ผมก็อาจจะหยิบมาเล่นนะครับ สิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะทำในปีนี้ที่มี plan เอาไว้นะครับ ก็คือ vlog ผมอยากที่จะ vlog บ่อยขึ้น อยากเจอคุณผู้ชมอยากมานั่งคุยกันบ่อยกว่านี้นะแล้วผมก็จะพยายามนะไม่สัญญาอะไรนะจะพยายามไว้ก่อนนะครับนี่มันมีปลาหมึกอยู่ข้างหลังผมใช่ไหม แต่ยังไงก็ดีสิ่งที่ผมไม่ได้พูดว่าผมจะทำเนี่ยไม่ได้หมายความว่าผมจะไม่ทำโอเคไหมมันอาจจะมีบางอย่างที่เอ้ยอยู่ๆผมมีไอเดียขึ้นมาแล้วก็หยิบมาทำในปีนี้เพราะฉะนั้นก็เซอร์ไพรส์รอดูแล้วกันเอาล่ะผมไม่อยากยื้อคุณผู้ชมไว้นานกว่านี้แล้วฮะขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านมากๆที่ดูกันจนจบผมเข้าใจว่าคลิป vlog มันอาจจะไม่ได้สนุกเท่ากับคลิปเล่นเกมถูกไหมล่ะแต่ว่าผมเชื่อว่ามันมีคนอยู่ดูจนจบแหละขอบคุณมากจริงๆนะครับขอบคุณมากๆที่อยู่ฟังผมพล่ามจนจบผมเองก็คิดถึงคุณผู้ชมมากเหมือนกันแล้วใครเจอผมในชีวิตจริงทักได้เลยอย่างก็ขอบคุณขอบคุณมากจริงๆผมมี plan ที่จะอัปเกรดสตูดิโอให้มันเจ๋งเป้งกว่านี้ด้วยซึ่งถ้าผมอัปเกรดแล้วเดี๋ยวผมก็คงถ่ายให้ดูเองฮะหรือไม่งั้นอาจจะลง story ใน ไอ จี ก็ได้มั้งไปตาม ไอ จี ผมได้อยู่ข้างล่างเลยเอาล่ะเอาไว้เจอกันในเกมนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน and peace out.